มีเรื่องบางเรื่องหรือคนบางคนในอดีตไหมครับ ที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าควรจะปล่อยไปได้ตั้งนานแล้ว แต่มันก็ยังคงวนเวียนกลับมาทำร้ายคุณอยู่ในวันนี้ ถ้าคุณเหนื่อยกับการถูกอดีตขังไว้ คลิปนี้คือประตูสู่อิสรภาพของคุณครับ ลองจินตนาการว่าคุณขับรถอยู่บนถนนสายยาวไกลของชีวิต เบื้องหน้าของคุณคือเส้นทางที่ทอดยาวไปสู่อนาคต เต็มไปด้วยจุดหมายใหม่ๆ และทิวทัศน์ที่สวยงามรอให้คุณไปค้นพบ แต่ทว่าแทนที่คุณจะมองไปข้างหน้า สายตาของคุณกลับจับจ้องอยู่ที่กระจกมองหลังตลอดเวลา คุณเฝ้ามองถนนเส้นเก่าที่เพิ่งขับผ่านมา คุณเห็นภาพของหลุมบ่อที่คุณเคยตก คุณเห็นทางแยกที่คุณตัดสินใจพลาด คุณเห็นรถคันอื่นที่เคยขับปาดหน้าคุณไปอย่างน่าเจ็บใจ การขับรถโดยมองแต่กระจกหลังเป็นเรื่องที่อันตรายและไปต่อไม่ได้ฉันใด การใช้ชีวิตโดยยึดติดอยู่กับอดีตก็เป็นเช่นนั้นฉันนั้น มันทำให้การเดินทางไปข้างหน้าของคุณสะดุด ติดขัด และเต็มไปด้วยความหวาดระแวง คุณไม่กล้าเหยียบคันเร่งให้เต็มที่ เพราะมัวแต่กังวลกับภาพในกระจกหลัง จนท้ายที่สุดคุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เลี้ยวไปยังเส้นทางที่สวยงามกว่า หรืออาจจะประสบอุบัติเหตุ เพราะไม่ได้มองดูทางข้างหน้าเลย นี่คือภาพสะท้อนของชีวิตที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยอดีตที่หนักอึ้ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการละสายตาจากกระจกมองหลัง แล้วหันกลับมาจับพวงมาลัยให้มั่นคง เพื่อขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างองอาจและเป็นอิสระอย่างแท้จริง อีกภาพหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเห็น คือภาพของนักเดินทางที่กำลังปีนขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงชัน บนหลังของเขามีเป้ใบใหญ่ที่หนักอึ้งบรรจุอยู่ นักเดินทางคนนี้คือตัวคุณเอง ส่วนยอดเขาก็คือเป้าหมายในชีวิตของคุณ ในเป้ใบนั้นไม่ได้มีเพียงเสบียงหรืออุปกรณ์ที่จำเป็น แต่มันกลับเต็มไปด้วยก้อนหินมากมายที่คุณเก็บสะสมมาตลอดการเดินทาง ก้อนหินแต่ละก้อนมีชื่อสลักไว้แตกต่างกันไป ก้อนที่ใหญ่ที่สุดอาจจะชื่อว่าความผิดพลาด มันคือหินแห่งการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีต ที่คุณยังคงแบกรับและโทษตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก้อนที่แหลมคมที่สุดอาจจะชื่อว่าความแค้น มันคือหินที่เกิดจากคำพูดหรือการกระทำของคนที่เคยทำร้ายคุณ คุณแบกมันไว้ เพราะลึกๆแล้ว คุณเชื่อว่า ตราบใดที่คุณยังรู้สึกโกรธ มันคือการลงโทษคนคนนั้น และคือการทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง ก้อนที่เย็นเฉียบที่สุดอาจจะเชื่อว่าความเสียใจ มันคือหินของโอกาสที่หลุดลอยไป คือคำพูดที่ไม่ได้เอ่ยออกไป คือการกระทำที่ไม่ได้ลงมือทำ คือเส้นทางที่คุณไม่ได้เลือกเดิน และอาจจะมีก้อนหินรูปทรงแปลกๆอีกก้อนหนึ่ง มันคือหินของตัวตนเก่าๆของคุณ เป็นภาพของความสำเร็จในอดีต หรือช่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณสลัดไม่หลุด คุณแบกมันไว้ เพราะกลัวว่าปัจจุบันและอนาคตของคุณจะไม่มีวันดีเท่ากับช่วงเวลานั้นอีกแล้ว การเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา โดยมีเป้ที่เต็มไปด้วยก้อนหินเหล่านี้ เป็นเรื่องที่เหนื่อยล้าและบั่นทอนกำลังใจอย่างยิ่ง ทุกย่างก้าวจะหนักอึ้งกว่าที่ควรจะเป็น คุณจะหมดแรงเร็วกว่าคนอื่น และอาจจะล้มเลิกกลางทางในที่สุด คำถามที่สำคัญคือทำไมเราถึงเลือกที่จะแบกก้อนหินเหล่านี้ต่อไป ทั้งที่รู้ว่ามันหนักและทำให้เราไปไม่ถึงไหน เหตุผลเชิงจิตวิทยานั้นซับซ้อนกว่าเราคิด ประการแรก อดีตให้ความรู้สึกของตัวตนกับเรา แม้ว่าจะเป็นตัวตนที่เจ็บปวดก็ตาม การบอกว่า ฉันคือคนที่เคยล้มเหลว หรือฉันคือคนที่ถูกหักหลัง มันมอบบทบาทและเรื่องราวให้กับชีวิตของเรา การปล่อยวางอดีตจึงให้ความรู้สึกเหมือนการสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวตนไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัว ประการที่สองสมองของเรามีแนวโน้มที่จะจดจำเรื่องราวที่ยังไม่จบ หรือยังไม่ได้รับการสะสางได้ดีเป็นพิเศษ หรือที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ไซกานิก เมื่อเราพูดถึงคำว่า ปล่อยวาง หลายคนมักจะเข้าใจผิด และตีความมันไปในทางที่บั่นทอนตัวเอง พวกเขารู้สึกว่าการปล่อยวางคือการยอมแพ้ คือการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นไร คือการลืมความเจ็บปวด ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น หรือที่แย่ที่สุดคือการรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ การที่เราไม่สู้ ไม่ทวงคืนความยุติธรรม ไม่ยึดมั่นในความเจ็บปวดของตัวเอง วันนี้ผมอยากจะขอให้คุณลบคำนิยามเหล่านั้นทิ้งไปให้หมด แล้วเรามาทำความรู้จักกับความหมายที่แท้จริง และตรงพลังของการปล่อยวางกันใหม่ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการตัดสินใจที่จะหยุดสู้ในสงครามที่เราไม่มีวันชนะ สงครามกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การปล่อยวางไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องดี แต่มันคือการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้เกิดแล้ว และเราเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมามีอิทธิพลเหนือปัจจุบันและอนาคตของเราอีกต่อไป และการปล่อยวางไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักต่อตัวเอง หรือ self love ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการที่เราหันกลับมาพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาว่า ฉันจะไม่อนุญาตให้เรื่องราวในอดีต หรือการกระทำของใครคนนั้น มาทำร้ายฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวันนี้อีกต่อไป มันคือการดึงอำนาจในการควบคุมความสุขของเรากลับมาไว้ในมือของตัวเอง เบรนเน่ บราวน์ นักวิจัยชื่อดัง และผู้เขียนหนังสือ The Gifts of Imperfection หรือของขวัญแห่งความไม่สมบูรณ์แบบ ได้อธิบายไว้อย่างลึกซึ้งว่า การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตของเรา มักจะมีรากฐานมาจากความรู้สึกละอายใจ หรือ shame เราละอายในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เราจึงลงโทษตัวเองซ้ำๆ ด้วยการฉายภาพความผิดพลาดนั้นในหัวไม่รู้จบ การปล่อยวางในมุมมองของเธอจึงต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างยิ่ง นั่นคือความกล้าหาญที่จะยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ความกล้าที่จะพูดว่า ใช่ ฉันเคยผิดพลาด และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ความแค้นหรือความเสียใจก็คือเรื่องราวที่ยังไม่จบในใจของเรา เราจึงวนเวียนคิดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า และประการสุดท้าย การยึดติดกับความโกรธทำให้เรารู้สึกเหมือนยังมีอำนาจควบคุมสถานการณ์ในอดีตนั้นอยู่ เหมือนเรากำลังลงโทษคนผิดด้วยความรู้สึกของเรา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เรากำลังลงโทษอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็คือตัวเราเอง เราทุกคนต่างแบกเป้ใบนี้อยู่บนหลัง เราแบกมันไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะก้อนหินเหล่านั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวและตัวตนของเราไปแล้ว แต่วันนี้เราต้องตระหนักว่าเป้ใบนี้กำลังสูบพลังงานทั้งหมดของเราไป จนเราอาจไม่มีแรงเหลือพอที่จะเดินทางไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง คำถามทบทวน คุณจะเลือกแบกสัมภาระของเมื่อวานจนหมดแรง หรือจะเลือกวางมันลงเพื่อเก็บแรงไว้เดินทางสู่วันพรุ่งนี้ เมื่อเราพูดถึงคำว่าปล่อยวาง หลายคนมักจะเข้าใจผิด และตีความมันไปในทางที่บั่นทอนตัวเอง พวกเขารู้สึกว่าการปล่อยวางคือการยอมแพ้ คือการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นไร คือการลืมความเจ็บปวด ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น หรือที่แย่ที่สุดคือการรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ การที่เราไม่สู้ ไม่ทวงคืนความยุติธรรม ไม่ยึดมั่นในความเจ็บปวดของตัวเอง วันนี้ผมอยากจะขอให้คุณลบคำนิยามเหล่านั้นทิ้งไปให้หมด แล้วเรามาทำความรู้จักกับความหมายที่แท้จริง และทรงพลังของการปล่อยวางกันใหม่ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการตัดสินใจที่จะหยุดสู้ในสงครามที่เราไม่มีวันชนะ สงครามกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การปล่อยวางไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องดี แต่มันคือการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมามีอิทธิพล เหนือปัจจุบันและอนาคตของเราอีกต่อไป และการปล่อยวางไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักต่อตัวเอง หรือ self love ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการที่เราหันกลับมาพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาว่า ฉันจะไม่อนุญาตให้เรื่องราวในอดีต หรือการกระทำของใครคนนั้นมาทำร้ายฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวันนี้อีกต่อไป มันคือการดึงอำนาจในการควบคุมความสุขของเรากลับมาไว้ในมือของตัวเอง เบรนเน่ บราวน์ นักวิจัยชื่อดังและผู้เขียนหนังสือ The Gifts of Imperfection หรือของขวัญแห่งความไม่สมบูรณ์แบบ ได้อธิบายไว้อย่างลึกซึ้งว่า การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตของเรา มักจะมีรากฐานมาจากความรู้สึกละอายใจหรือ shame เราละอายในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เราจึงลงโทษตัวเองซ้ำๆ ด้วยการฉายภาพความผิดพลาดนั้นในหัวไม่รู้จบ การปล่อยวางในมุมมองของเธอจึงต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างยิ่ง นั่นคือความกล้าหาญที่จะยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ความกล้าที่จะพูดว่า ใช่ ฉันเคยผิดพลาด และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ แต่มันไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าทั้งหมดของฉันในวันนี้ การปล่อยวางจึงเป็นการที่เราเลิกยึดติดกับภาพของตัวเราในอุดมคติ ผู้ซึ่งต้องสมบูรณ์แบบและไม่เคยทำผิดพลาด แล้วหันกลับมาโอบกอดตัวตนของเราอย่างที่เป็นจริง ๆ การไม่ปล่อยวางนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกว่าที่เราคิด ในทางจิตวิทยา การครุ่นคิดถึงเรื่องราวแย่ๆในอดีตซ้ำไปซ้ำมา จะทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะเครียดเรื้อรัง สมองจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาตลอดเวลา ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตในระยะยาว นอกจากนี้ก้อนหินแห่งอดีตยังกินพื้นที่ในสมองเราทำให้เราไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือ เรามักจะนำรูปแบบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดในอดีต กลับมาสร้างซ้ำในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ โดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางจึงไม่ใช่การกระทำเพื่ออดีต แต่มันคือการกระทำเพื่อปัจจุบันและอนาคตของเราเอง มันไม่ใช่การกระทำเพื่อคนที่เคยทำร้ายเรา แต่มันคือการกระทำเพื่อตัวของเราเองอย่างแท้จริง มันคือการรับผิดชอบต่อความสุขและความสงบในใจของเราอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด คำถามทบทวน คุณจะเลือกจองจำตัวเองไว้ในคุกแห่งอดีตเพื่อลงโทษคนอื่น หรือจะเลือกปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อความสุขของคุณเอง แต่มันไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าทั้งหมดของฉันในวันนี้ การปล่อยวางจึงเป็นการที่เราเลิกยึดติดกับภาพของตัวเราในอุดมคติ ผู้ซึ่งต้องสมบูรณ์แบบและไม่เคยทำผิดพลาด แล้วหันกลับมาโอบกอดตัวตนของเราอย่างที่เป็นจริง ๆ การไม่ปล่อยวางนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกว่าที่เราคิด ในทางจิตวิทยา การครุ่นคิดถึงเรื่องราวแย่ๆในอดีตซ้ำไปซ้ำมา จะทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่ภาวะเครียดเรื้อรัง สมองจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาตลอดเวลา ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตในระยะยาว นอกจากนี้ก้อนหินแห่งอดีตยังกินพื้นที่ในสมองเราทำให้เราไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือ เรามักจะนำรูปแบบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดในอดีต กลับมาสร้างซ้ำในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ โดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางจึงไม่ใช่การกระทำเพื่ออดีต แต่มันคือการกระทำเพื่อปัจจุบันและอนาคตของเราเอง มันไม่ใช่การกระทำเพื่อคนที่เคยทำร้ายเรา แต่มันคือการกระทำเพื่อตัวของเราเองอย่างแท้จริง มันคือการรับผิดชอบต่อความสุขและความสงบในใจของเราอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด คำถามทบทวน คุณจะเลือกจองจำตัวเองไว้ในคุกแห่งอดีตเพื่อลงโทษคนอื่น หรือจะเลือกปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อความสุขของคุณเอง หรือฝังมันลงไปในผืนดินแล้ว หรือคุณอาจจะไปที่แม่น้ำหรือทะเล แล้วหยิบก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อน จินตนาการว่ามันคือภาระทั้งหมดที่คุณแบกไว้ แล้วขว้างมันออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับประกาศกับตัวเองว่า ฉันได้ปล่อยวางภาระก้อนนี้ลงแล้ว พิธีกรรมเหล่านี้คือการสร้างจุดเปลี่ยนที่จับต้องได้ เป็นการสร้างเส้นแบ่งระหว่างอดีตและปัจจุบันให้กับสมองของเรา แบบฝึกหัดที่ 3 คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อดีตมีชีวิตอยู่ได้แค่ในความทรงจำของเราเท่านั้น มันไม่มีอยู่จริงในขณะนี้ ที่เดียวที่เรามีอำนาจและมีชีวิตอยู่จริง ๆ คือวินาทีปัจจุบัน การฝึกสติหรือ mindfulness คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการดึงทอดสมอของจิตใจเราให้กลับมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ไมเคิล เอ ซิงเกิล ผู้เขียนหนังสือ The Untethered Soul ได้เปรียบเทียบความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวของเรา ว่าเป็นเหมือนเพื่อนร่วมห้องที่น่ารำคาญ หรือ inner roommate ที่คอยพูดพล่ามเรื่องราวในอดีตให้เราฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปโต้เถียง หรือพยายามให้เพื่อนคนนี้เงียบลง แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้เฝ้าดูหรือ the witness เป็นสติที่คอยสังเกตเห็นความคิดเหล่านั้นลอยผ่านไปมา เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า โดยไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้าไปยึดติดกับมัน ทุกครั้งที่ความคิดถึงอดีตผุดขึ้นมา เพียงแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วค่อยๆดึงสมาธิของคุณกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในขณะปัจจุบัน การฝึกฝนเช่นนี้ซ้ำๆ จะทำให้พลังของอดีตที่มีต่อเราอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และแบบฝึกหัดสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุด คือการให้อภัย สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจคือ การให้อภัยไม่ใช่การกระทำเพื่อคนอื่น แต่มันคือการกระทำเพื่อตัวเอง มันไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องนำไปสู่การคืนดีกันเสมอไป การให้อภัยที่แท้จริง คือการยกเลิกหนี้ทางอารมณ์ ลองจินตนาการว่าคนที่เคยทำร้ายคุณ คือลูกหนี้ที่ไม่มีวันจะจ่ายหนี้คืน การที่คุณยังโกรธแค้นเขาอยู่ ก็เหมือนกับการที่คุณยังคงส่งบิลทวงหนี้ไปให้เขาทุกวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เหนื่อยและเสียเวลาอย่างยิ่ง การให้อภัยคือการที่คุณตัดสินใจฉีกบิลทวงหนี้นั้นทิ้ง แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะยกเลิกหนี้ก้อนนี้ ไม่ใช่เพราะลูกหนี้สมควรจะได้รับ แต่เพราะฉันสมควรที่จะได้รับอิสรภาพจากการเป็นเจ้าหนี้ที่ต้องคอยทวงหนี้ตลอดไป มันคือการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากคุกแห่งความขุ่นเคืองใจ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากเหยื่อผู้ไร้พลัง ไปสู่ผู้มีอำนาจที่สามารถเลือกสภาวะทางอารมณ์ของตัวเองได้อย่างแท้จริง เส้นทางของการปล่อยวางคือการฝึกฝนอย่างมีสติ ที่เริ่มต้นจากการยอมรับความรู้สึก ปลดปล่อยมันผ่านสัญลักษณ์ ดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบัน และท้ายที่สุดคือการมอบอิสรภาพให้ตัวเองผ่านการให้อภัย มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยการตัดสินใจเลือกอย่างต่อเนื่อง คุณจะเลือกให้เรื่องราวในอดีตเป็นผู้เขียนบทชีวิตของคุณในวันนี้ หรือจะเลือกหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนบทใหม่ด้วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณได้ฝึกฝนที่จะวางก้อนหินหนักอึ้งเหล่านั้นลงจากเป้บนหลังของคุณ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ การเดินทางของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า คุณจะเริ่มสังเกตเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของปัจจุบันขณะ ที่คุณไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน เพราะในอดีตสายตาของคุณเอาแต่ก้มหน้ามองพื้น เพราะความหนักของสัมภาระที่แบกไว้ ชีวิตที่ปราศจากภาระของอดีต คือชีวิตที่เป็นอิสระ คุณจะมีพื้นที่ในหัวใจและสมองเหลือพอ ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานดีๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความสุขและความไว้วางใจ คุณจะกลายเป็นเหมือนคนขับรถที่ละสายตาจากกระจกหลัง แล้วหันกลับมามองเส้นทางข้างหน้าด้วยความตื่นเต้นและความหวัง แน่นอนว่าการปล่อยวางไม่ใช่กระบวนการที่จะเสร็จสิ้นในครั้งเดียว บางครั้งก้อนหินเก่าๆที่คุณเคยทิ้งไปแล้ว อาจจะพยายามแอบกลับเข้ามาอยู่ในเป้ของคุณอีกครั้ง ในวันที่คุณอ่อนแอ หน้าที่ของคุณคือการมีสติรู้เท่าทันมัน แล้วเลือกที่จะวางมันลงข้างทางอีกครั้ง และอีกครั้ง ด้วยความเมตตาต่อตัวเอง จงจำไว้เสมอว่า อดีตไม่มีอำนาจใด ๆ เหนือคุณ เว้นแต่คุณจะเป็นคนมอบอำนาจนั้นให้มันเอง คุณคือผู้กุมกุญแจสู่อิสรภาพของตัวเอง ถนนเบื้องหน้าของคุณนั้นเปิดกว้างและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ใหม่ๆ การเดินทางครั้งใหม่ของคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวินาทีที่คุณตัดสินใจที่จะปล่อยและวาง เพื่อที่จะได้ก้าวและเดินต่อไปข้างหน้าอย่างแท้จริง